สัตว์เลี้ยงในตาเศร้ากำลังทุกข์ทรมานกับสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นผ้าขี้ริ้วเก่าๆในกองขยะข้างถนน แต่ความจริงเขาเป็นน้องหมาชิสุตัวน้อยที่มีหัวใจและเคยถูกรัก ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปหลังพบแสงสว่างแห่งความหวังส่องนำทางอีกครั้ง ผู้ช่วยสัตวแพทย์กำลังตัดขนให้กับไซมอน น้องหมาสายพันธุ์ชิสุสถานะไร้บ้าน ที่กำลังลำบากจากขนที่ยาวเฟื้อยพันกันจนเป็นสังกะตัง และมีกลิ่นเหม็นคลุ้งจากเศษปฏิกูลบนขนที่กวาดสะสมมานาน ก่อนหน้านี้ไซมอนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ศูนย์พักพิงสัตว์ เค ซี Pet Project เจ้าหน้าที่ของเราได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบน้องหมาจรจัดตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ขนพันกันเป็นสังกะตังทั้งตัวเราจึงจัดทีมเร่งลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือและรับมาดูแล ผู้ช่วยสัตวแพทย์ประจำศูนย์พักพิงสัตว์ เค ซี Pet Project ใช้ความพยายามและระมัดระวังอย่างมากเพื่อตัดขนที่สกปรกของไซมอนออกทีละส่วน สองชั่วโมงต่อมา ขนส่วนเกินที่สกปรกบนตัวไซมอนก็ถูกตัดทิ้งจนสั้นเตียน ขนส่วนเกินทั้งหมดหนักกว่า สองจุดเก้า กิโลกรัม การที่ต้องแบกและถูกพันธนาการด้วยขนมาเป็นเวลานานหลายปี ทำให้การยืนทรงตัวกลายเป็นเรื่องยาก ไซมอนไม่กล้าก้าวเท้าเดินตามใจตัวเองยังคงมีช่วงก้าวสั้นๆจากความเคยชิน ชีวิตธรรมดาแสนสุขที่ไม่เคยได้รับ ทำให้ต้องใช้เวลาในการปรับตัว ไซมอนเผยอายุและความน่ารัก ก่อนถูกฟอกตัวด้วยแชมพูสูตรพิเศษและอาบด้วยน้ำอุ่นๆ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไซมอนเนื้อตัวสะอาดมีกลิ่นหอมฟุ้ง เขารู้สึกประหลาดใจมากเมื่อถูกมนุษย์ใจดีต่างพากันรุมรัก มอบโอบกอดที่อ่อนโยนและช่วยพาไปตรวจสุขภาพ สัตวแพทย์แจ้งว่าไซมอนมีอายุมากแล้ว แต่ทว่าสุขภาพโดยรวมกลับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนน่าประหลาดใจ มีเพียงอาการป่วยเล็กน้อยเท่านั้นที่ต้องได้รับการรักษา ซึ่งก็ไม่น่าเป็นกังวลใจเลย แม้นถูกทิ้งแต่หัวใจของไซมอนกลับไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา เขาเข้มแข็งและใช้ทักษะที่มีเอาตัวรอดจากสารพัดอันตรายไซมอนถูกดูแลด้วยความเอาใจใส่จากเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านหลังสุดท้าย สองสัปดาห์ต่อมา วิกกี้วอร์เดนและคาร์ลวอร์เดน สองสามีภรรยาใจดีปรากฏตัวพร้อมยื่นความประสงค์ขอรับอุปการะไซมอน พวกเขาตกหลุมรักกันและกันได้ตั้งแต่แรกพบ ไซมอนเดินเข้าไปหาวิกกี้และคาร์ลก่อนจะนอนกลิ้งตัวทำอ้อนด้วยท่าทางที่น่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งนั่นทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกประหลาดใจมาก เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำแบบนั้นกับใครมาก่อนเลย ไซมอนยอมเปิดใจเรียนรู้ที่จะส่ายหางมีความสุขได้อีกครั้ง ดูเหมือนว่าไซมอนจะเลือกบ้านหลังสุดท้ายของเขาแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามการย้ายบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านการตรวจสอบอีกหลายขั้นตอน เจ้าหน้าที่ต้องการแน่ใจว่าไซมอนจะมีช่วงบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขได้จริงๆ เพราะไซมอนไม่มีเวลาเหลือมากพอสำหรับความผิดหวัง หลังการสัมภาษณ์ตรวจสอบคุณสมบัติและประวัติส่วนตัว วิกกี้และคาร์ลก็ได้รับข่าวดี เมื่อพวกเขาผ่านการตรวจสอบได้รับสิทธิ์การเลี้ยงดูกลายเป็นผู้อุปการะอย่างที่ตั้งใจ ไซมอนถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโลแกน โดยคุณพ่อคุณแม่ของเขาเพื่อต้อนรับสู่การเป็นสมาชิกในบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่น